สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับผมผมก็จะพาไปช้อปปิ้งอีกแล้วนะครับผมอ่าเนื่องจากนะครับผมคือบางคนบอกว่าทำไมผมไม่ลงคลิปทำภารกิจต่างๆเลยนะครับจริงๆอ่ะคือผมอยากลงครับเพื่อนๆแต่ว่าโปรแกรมอัดนะครับแล้วก็เสียงนะครับอย่างที่ผมบอกเคยบอกไปหลายๆคลิปว่าไมค์เริ่มมีปัญหาแล้วนะและในยิ่งคลิปก่อนที่ผมจะเริ่มเล่นภารกิจหรือว่ามาใส่ชุดนี้นะคือเราไปเล่นผมผมกับเพื่อนๆนะครับไปเล่นเป็นทหารกันมานะครับแล้วก็ผมมาไปทำภารกิจมาเนี่ยนี่คือเงินนะเพื่อนๆแล้วดูเวลครับมันก็ขยับไปนิดนึงนะครับ อ่าคืออยากจะลงครับเพื่อนๆแต่ว่ามันมีปัญหาครับไมค์ช็อตตลอดทางผมก็กลัวเพื่อนๆไม่อยากดูนะครับแล้วก็บวกกับภาพมีปัญหาผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะคือผมก็อัดมาไม่เคยมีปัญหาอยู่ๆมันก็เริ่มมีปัญหาเรื่อยๆนะครับแบบอันนู้นพังอันนี้พังนะครับเริ่มพังเรื่อยๆนะครับผมก็เลยวันนี้น่าจะไม่พังนะถ้าวันนี้ไม่พังเพื่อนๆก็น่าจะได้ดูอีกนะครับวันนี้นะครับผมจะพามาช้อปปิ้งรถนะครับก็คือผมกลัวมันจะหายไปก่อนตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณบ่ายสามแล้วนะครับใกล้จะอัปเดตแล้วนะถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้ก็คงจะอัปเดตไปแล้วนะเพื่อนๆคือผมจะมาซื้อรถก่อนนะครับมาซื้อรถก่อนที่จะมีการอัปเดตนะครับเพราะว่าผมอยากได้รถนะครับโอเคผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลงละเดี๋ยวกดซื้อเลยแล้วกันนะครับคันแรกที่ผมจะซื้อคือไทกอนนะครับจะซื้อคันนี้เลย อืมหืมนี่ครับผมสองล้านสามแสนสามหมื่นสามพันนะครับผมสามร้อยเจ็ดสิบนะครับก็ซื้อไปเลยครับผมแล้วก็ไปลงที่ Auto Shop เลยผมไม่ได้ซื้อเพราะว่าลายมันสวยหรืออะไรนะคือคันนี้มันเป็นคันที่เอาออกไปแล้วเพื่อนๆเป็นไทกอนนะครับคันอีกคันนึงผมยังไม่ซื้อแล้วกันเดี๋ยวตังเหลือแล้วเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับตังผมเหลือประมาณสิบล้านผมจะไปซื้อรถในอ่าร้านพี่เหม่งซีเมียนแล้วก็ไปซื้อในร้านอ่า แอล เอส ก่อนก่อนมันจะหายไปนะเพื่อนโอเคครับผมเดี๋ยวเราอ่าขับรถนะครับผมไปซื้อกันเลยครับผม let's go โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ถึงที่หน้าร้านของพี่เหม่งซีเมียนแล้วนะผมเดี๋ยวรถที่ผมจะซื้ออันต่อไปนะครับคือผมได้ข่าวว่า Ocelot Swinger คันนี้นะผมก็จะมีการลดราคานะครับผมก็จะไม่ซื้อนะผมว่าจะรอซื้อรอบหน้าจริงๆอ่ะผมอยากซื้อมากเลยนะครับราคา เก้าแสนนะ ผมก็ชั่งใจนะผมกลัวมันจะไม่ลดราคาแล้วแต่ผมไปดูตารางมาแล้วนะผมว่าคันนี้น่าจะเอ่อกลับมาขายอีกรอบนึงนะครับแล้วก็ลดราคาด้วยนะครับผมก็เลยคิดว่าจะรอดีไหมนะแต่ขอคิดก่อนนะครับแล้วผมซื้อคันอื่นไปก่อนแล้วกันนี่ครับผมคันนี้คันต่อมาที่ผมจะซื้อก็คือ Alfa Romeo นั่นเองนะครับผมหรือ Mercedes จี ที นั่นเองนะครับผมผมก็จะซื้อคันนี้เลยนะครับคันนี้ก็ราคาอยู่ที่อ่าหนึ่งล้านเลยโอ้โหหนึ่งล้านเลยเหรอเนี่ย <laughs> ผมเพิ่งเห็นราคานะหนึ่งล้านเลยเหรอครับโอ้โหแพงมากครับแต่ไม่เป็นไรครับเราซื้อไปเลยครับเพราะมันเป็นรถที่ผมอยากได้ครับผมกดซื้อไปเลยนะครับไปซื้อวางที่ Auto Shop เลยเดี๋ยวเราไปแต่งทีเดียวกันนะครับ โอเคได้ไปแล้วอีกหนึ่งคันนะครับอ่าแล้วก็จริงๆมันมีคันนี้อีกเพื่อนๆ เจ บี เจ็ดร้อย นะครับแต่คันนี้มันเป็นตัว เจ บี เจ็ดร้อย ตัวปกติจริงๆอยากได้ตัว เจ บี เจ็ดร้อย ที่อยู่ใน Warstock มากกว่านะแต่ไม่เป็นไรครับเป็นรถสะสมครับเพื่อนๆก็จัดไปครับผม สามแสนห้าหมื่นนะเพื่อนๆเอ้ยราคาไม่แพงนะน่าจะซื้อไหวอยู่ครับกดซื้อไปเลยครับผมคันที่สามครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้อย่าง Hermes เนี่ยมันหาซื้อได้ครับเพื่อนๆมันหาซื้อได้อ่าใน Auto Shop นะครับผมก็จะไม่ซื้อถ้าคันไหนหาได้ซื้อได้ใน Auto Shop อย่างเงี้ยอย่างพวก Ocelot Swinger จริงๆก็หาซื้อได้ใน Auto Shop นะผมก็เลยคิดว่าจะไม่ซื้อแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ แอล เอส Car Meet กันต่อเลยครับเพื่อนๆ let's go โอเคผมตอนนี้ผมก็ได้อยู่ใน แอล เอส Car Meet ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้ไม่ต้องแปลกใจนะเพื่อนๆเพราะว่าผมได้รับรถตรงนี้ไปแล้วนะครับก็คือ Comet เอส อาร์ นะครับผมใครที่ไม่ได้ดูคลิปก็สามารถกลับไปดูคลิปเดิมของผมได้นะครับผมเพราะว่าผมรับรถคันนี้ไปแล้วนะครับผมเป็นรถที่ผมอยากได้มากนะครับมันก็เลยหายไปแล้วนะเพราะผมรับไปแล้วนะครับคันนะครับผมอีกสามคันที่ผมจะมาซื้อในวันนี้ก็คือนี่ครับผม Lamborghini Gallardo นั่นเองนะครับ โอ้ยอย่างแจ่มครับผมคันนี้ก็เป็น Lamborghini Murcielago นั่นเองนะครับผมถึงข้างหลังจะเป็น อ่า Pagani นะครับผมจะไม่ค่อยชอบนะข้างหลังเนี่ยแต่ข้างหน้ากับข้างๆเนี่ยสวยมากนะครับเสียดายนะครับถ้าข้างหลังทำเหมือนของจริงนี่ผมจะชอบที่สุดในบรรดา Lamborghini แล้วนะครับผมอ่าโอเคผมเดี๋ยวก็ซื้อไปเลยครับสี่แสนสี่หมื่นครับผมจัดไป ลงที่ Auto Shop เลยครับ อันต่อมาผมเป็นอ่า Gallardo ครับกดซื้อ Gallardo ไปก่อนสองแสนสี่หมื่นครับไม่แพงนะครับกดซื้อไปก่อนเลย โอเคสวยครับผมมาคันต่อมาที่ผมไฮไลท์คันที่ผมอยากได้ที่สุดนะครับ ใครถ้าใครติดตามผมมาน่าจะรู้นะครับว่าคันนี้มันคือแจ่มมากนะครับผมนั่นก็คือ เอ็กซ์ เอ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับสองล้านสามแสนนะผมจัดไปนะครับ โอ้โหกดกันละนาวเลยเดียวเงินเหลือหกล้านนะครับเงินเหลือประมาณใช่ไหมเงินเหลือประมาณหกล้านนะครับเดี๋ยวผมว่าจะกลับไปซื้อรถตรง Luxury นะไอ้รถที่มันเป็น classic car นั่นเองนะเพื่อนเพราะว่าได้สามคันนี้ไปแล้วอันนี้สามคันเนี้ยเป็นสามคันที่ผมอยากได้โคตรๆเลยนะครับ ผมก็เลยมาจัดเลยนะครับอ่า โอเคผมเดี๋ยวเราแบบว่าเดี๋ยวผมจะเดินทางไปซื้อรถสปอร์ตคลาสสิกตรง Luxury อีกทีนึงนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอน Auto Shop นะเพื่อนๆโอเคครับผม let's go โอเคครับผมตอนนี้ผมก็มาถึงหน้าร้าน Luxury เหมือนเดิมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปกดซื้อกันเลย อัพ อัพ เก้าแสนนั่นเองนะเพื่อนๆตอนนี้ผมก็จะเหลือประมาณเท่าไหร่ บึ๊บเหลือประมาณห้าล้านนะครับเดี๋ยวเราเก็บไว้อัปเกรดนะครับผมของต่างๆนะครับธุรกิจต่างๆของเรานะครับแล้วก็ผมอย่างที่ผมบอกนะครับผมก็จะเก็บไว้ซื้อ Mark ทู ด้วยแต่บางคนบอกว่าทำไมผมจะไม่ซื้อ Mark ทู ก่อนเอาบอกตรงๆเอ้ยผมเลยบอกเพื่อนๆนะว่าผมยังไม่ได้ซื้อ Mark ทู เลยนะครับเนื่องจากว่า <laughs> เนื่องเนื่องจากว่าแบบว่าผมอยากได้รถก่อนนะครับผมกลัวรถมันหายไปนะเพราะว่ารถมันที่ผมอยากได้มันมีเยอะนะครับผมก็เลยคิดว่าจะซื้อก่อนนะจริงๆรถในอ่าของคาสิโนผมก็อยากได้นะครับแต่เราต้องมุด วี พี เอ็น นะผมก็เลยยังไม่อยากมุดตอนนี้นะครับ อ่าเน็ตมันไม่ดีด้วยนะครับเพราะผมไม่ได้อยู่กับที่นั่นเองนะครับผมก็เลยอ่ายังไม่กดซื้อให้ดูแล้วกันกดแค่ซื้อรถมาก่อนนะเพื่อนไปครับผมเดี๋ยวเรากลับไปที่ Auto Shop ของเรานะครับแล้วก็อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูว่าผมจะแต่งรถอะไรบ้างแล้วก็แนะนำรถต่างๆนะครับผมที่เราได้ซื้อมานะครับว่ามันดีหรือว่าทำไมถึงซื้อมาอะไรแบบนี้นะ ไปไป let's go โอเคผมตอนนี้ผมก็มาถึงหน้า Auto Shop แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม เฮ้ย แล้วคันนี้จริงๆเราต้องน่าจะขี่เข้าไปเลยนะ เรามาเบรกทำไมนะ ผมก็ลืมไป โอเคผมเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็กดเก็บรถมาเลยนะครับ โอเค รถตอนนี้รถเราก็เต็มโรงรถเลยนะครับ แล้วก็ไอตอนที่ผมไปเล่นเป็นทหารเนี่ย ผมไปซื้อรถอ่ากระบะซิ่งมาด้วยนะครับ ผมไม่ได้คือจริงๆอะผมทำไปแล้วนะครับ แต่ว่าคลิปมันเสียนะฮะ อันนี้ก็ยังไม่แต่งนะ เนี่ยแต่งแต่ลายมาเนี่ยเพื่อนๆแต่งสีแต่งลายอย่างเดียวเลยนะ คือเพราะมันไม่ใช้เวลไงดูล้อล้อยังเดิมๆเลย จริงๆไม่ได้อยากใช้ล้อนี้นะครับ แต่ว่าคือเวลไม่พอนะครับ มันต้องแต่งใน Auto Shop แล้วผมยังไม่อยากแต่งให้เพื่อนๆแบบผมในไหนคลิปมันก็เสียไงผมก็เลยไม่แต่งให้ดูนะครับ ซื้อมาแล้วก็มาเล่นเอาไปเล่นกับเพื่อนอย่างเดียวเลยนะครับ โอเคผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ คือตอนนี้แล้วรถผมมีทั้งหมดสิบคันนะครับ อ่า เริ่มจากเวอร์ทูนะครับ ผมได้มาจากภารกิจของลาโดสนะครับ ใครดู อี พี แรกๆไปก็น่าจะได้เห็นแล้วนะครับผม คันต่อมานะเพื่อนๆ ใครที่ดูคลิป อ่า ก่อนๆหน้านี้ก็น่าจะได้เห็นเหมือนกันนะครับผม เป็น Comet เอส อาร์ นั่นเองนะครับผม เป็นรถที่ผมได้มาจาก อ่า ที แอล เอส Car Meet นั่นเองนะครับผม คันนี้เป็นกระบะนะครับผมเป็นเล่นรอบนอกมาแล้วกันนะครับ ใช้คำว่ารอบนอกแล้วกัน เพราะว่าคลิปมันเสียนะครับผม โอเค ก็เลยซื้อมา เพราะคันนี้เป็นคันที่ผมอยากเอามาบักล้อให้เพื่อนๆดูจะแย่แล้ว เพราะว่าสวยมากครับ เป็นคันที่คันเดียวเลยมั้งครับ ที่ผมรู้สึกว่าเอามาบักล้อแล้วโคตรเท่นะครับ บักล้ออะไรคือบักล้อ เอฟ วัน นะครับ เดี๋ยวไว้จะมาสอนกันนะครับผม อ่า คันต่อมาผมเป็นไทกอนที่ผมเพิ่งซื้อมา ทำไมผมซื้อมา คันนี้เป็นซุปเปอร์คาร์หนึ่งคันนะผมที่สวยนะครับ แล้วผมอยากได้ ผมอยากเก็บคันนี้นะครับผม อาจจะไม่ค่อยได้ขี่ แต่อยากเก็บครับเพื่อนๆ และคันนี้ก็เป็นรถนอกกระแสเช่นกันนะครับ คันต่อมาผมเป็น Alfa Romeo นะครับผม เพราะต้นแบบมันเป็น Alfa Romeo นะครับ ผมก็เลยติดเรียกอย่างนี้มาตลอดนะครับผม คันนี้เป็นสปอร์ตคลาสสิกอีกหนึ่งคันนะครับ ถามว่าแรงไหมก็กลางๆ ไม่ค่อยแรงนะครับ แต่เน้นสวยนะครับผม ขี่ชิวๆ ชอบมากนะครับ คันต่อมาเป็น เจ บี เจ็ดร้อย ที่เอาออกไปแล้วนะครับผม แต่ก็เป็นรถของ James Bond นะครับผม เป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับผมที่อ่าเป็นสะสมนะครับ ผมอยากเอาเก็บมาสะสม อาจจะไม่ค่อยได้ขี่ เพื่อนๆจะเห็นเลยนะ ผมแทบไม่ขี่เลยนะคันนี้ แต่ผมชอบสะสมสปอร์ตคลาสสิกครับเพื่อนๆ ผมมันเอาออกไปเยอะนะครับ คันต่อมาครับผมเป็น Infernus นั่นเองนะครับผม เป็นคันที่ใครหลายคนน่าจะเคยเอาไปทำบั๊กนะครับ เป็นรถที่แรงแบบบั๊กทีที่โคตรแรงนะครับผม แต่ว่ามันก็มีข้อเสียนะครับ อ่า แต่ปัจจุบันมันโดนแก้บั๊กไปเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ แล้วก็ อ่า เอ็น พี ซี ก็ยังขับกันอยู่ปกตินะครับผม แล้วก็คันนี้ต้นแบบได้มาจาก Lamborghini Murcielago นะครับ แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยได้มาจาก Pagani นะครับ เป็นโปเกมอนเลยนะครับ ผมก็ค่อนข้างผิดหวังกับคันนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่เป็นคันที่ผมชอบมากๆ แต่ว่าข้อข้อเสียก็คือข้างหลังนะเพื่อนๆไม่ค่อยสวยนะครับ เพราะมันเอาคันอื่นมาต่อเติมนะครับ คันต่อมาเป็น Lamborghini Gallardo นะครับ คันนี้ติเรื่องเดียวเลยคือเสียงนะครับ ผมคิดว่าเสียงมันจะเล้ากว่านี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม ก็เป็นคันที่ผมอีกหนึ่งคันที่ผมชอบ อันนี้สีผมไม่ได้ทำนะ ผมซื้อมาสีก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผม อ่า คันต่อมาครับเพื่อนๆเป็น เอ็กซ์ เอ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นซุปเปอร์คาร์อีกหนึ่งคันนะผมที่ชอบมากนะครับ แล้วเวลาขี่ไปเกินประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มันก็จะมีสปอยเลอร์ขึ้นมานะครับ สปอยเลอร์ข้างหลังนี้นะ ผมก็จะไม่แต่งสปอยเลอร์เลยนะครับ หรือว่าไม่แต่งไม่ได้อยู่แล้วนะ ไม่รู้นะ ล้อเนี่ยเป็นล้อเอกลักษณ์นะครับ มีแค่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มีแค่คันนี้กับไทยปันครับเพื่อนๆที่อ่ามีล้อแบบนี้นะเพื่อนๆ อ่า แล้วก็ระบบอ่าลืมบอกไปนะครับ Gallardo นะครับก็มีล้อเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับล้อนี้ก็มีแค่ Gallardo เท่านั้นนะครับแต่ข้อเสียของ Gallardo อ่าข้อดีของ Gallardo คือเป็นซุปเปอร์คาร์ที่น่าจะถูกที่สุดในซุปเปอร์คาร์แล้วนั่นเพื่อนข้อเสียคือก็กลางๆนะความเร็วนะครับอยู่ในระดับพวกสปอร์ตคลาสสิกหรือว่ากลางๆเลยก็ว่าได้นะไม่ไม่ได้แรงนะครับผม เอ็ก เอ ก็เป็นความเร็วประมาณอ่าแรงครับเพื่อนๆแต่อยู่ในระดับแรงปกตินะไม่ได้ถึงกับขั้นแบบโอ้โหแรงเวอร์นะครับแรงมากอะไรเงี้ยไม่ถึงขั้นนั้นนะครับแต่เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมชอบมากๆนะเพื่อนแล้วก็โดยเฉพาะเสียงท่อนะครับผมจริงๆ แปด เอฟ ก็มีนะเสียงท่อแบบนี้นะเพื่อนแต่ว่า แปด เอฟ เนี่ยเดี๋ยวเราไปอ่า <laughs> เดี๋ยวหาซื้อนะครับเดี๋ยวมันก็มาคงมาขายนะผมคิดว่านะเดี๋ยวก็คงมาขายนะครับโอเคคันต่อมานะผมเป็นอีกหนึ่งคันที่ผมอยากเก็บนะผมเป็น Sport Classic นั่นเองนะครับผมอ่า Stafford นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่เหมาะกับการเก็บนะผมเป็น Sport Classic ที่โคตรสวยเลยนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนดูภายในดิ ขนาดเบาะนะครับยังไม่มีแบบว่าตรงหัวเพื่อนๆตรงหัวของเบาะอ่าแบบพี่พิงหัวอะไรเงี้ยยังไม่มีนะมันส่อให้เห็นว่าเป็น Sport Classic มากนะครับเพราะรถสมัยก่อน Sport Classic จะไม่มีนะเพื่อนแบบไม่มีหัวตรงเบาะนะครับแล้วก็อ่าสายรัดนะเพื่อนๆเห็นสายรัดไหมครับข้างในอ่ะ สายรัดเนี่ยสมัยก่อนมันจะมีแค่อันเดียวครับเพื่อนๆ seat belt อ่ะมันจะมีแค่อันเดียวครับมันจะไม่มีตัวที่คุ้มกันตัวเรานะมันจะมีแค่คุ้มกันตรงเอวเราอย่างเดียวนะครับดูดิพวงมาลัยนี่โคตรเก่าเลยนะครับหน้าแผงเนี่ยเก่ามากนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ดูทรงเนี่ยโคตรอมตะนะผมชอบมากนะครับก็นะเดี๋ยวน่าจะเอาไปไว้ลงรถอื่นนะอาจจะแค่มาแต่งใน Auto Shop อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวน่าจะเอาไปไว้ลงรถอื่นนะครับอาจจะไม่ได้เอามาจอดตรงนี้นะครับพอรถไหนเก็บผมจะเอาไปไว้ลงรถอื่นถ้าเป็นส่วนใหญ่นะผมไม่ได้เอามาไว้ตรงนี้นะครับรถที่เอามาอยู่ใน Auto Shop ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถที่ผมอยากสะสมนะครับหรือว่าส่วนใหญ่ก็เป็นพวก เจ ดี เอ็ม นะถ้าใครเห็นคลิปเก่าๆของผมนะ ก็เป็นพวก เจ ดี เอ็ม นะครับเดี๋ยวคิดดูก่อนว่าจะเอาอะไรมาเก็บจริงๆผมไม่อยากเก็บใน Auto Shop เท่าไหร่นะเพราะว่ามันเกะกะ อ่ามันจะเกะกะต่อการที่เราจะแต่งรถนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งคันแรกกันเลยนะครับ เอ่อ Virtus เนี่ยถ้าผมมีรถพวกนี้แล้วผมก็คงจะไม่ค่อยได้ขี่แล้วนะครับเพราะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบรถไฟฟ้านะครับบางคนบอกว่ามันเลี้ยวไม่ค่อยดีมันก็กลางๆนะสำหรับผมมันไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับแค่รอบต้นมัน มันแรงก็จริงนะครับคือตอนที่คุณเอาไปแข่งอ่ะมันจะเห็นผลแต่ถ้าคุณที่เอามาขี่เล่นกับเพื่อนทางตรงอย่างเดียวแน่นอนครับรถไฟฟ้ามันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับทุกคันเลยนะมาสู้คนอื่นไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่แค่ Virtus ไม่ว่าจะ Tesseract นะครับหรือว่านีออนนะครับมันก็สู้ไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าคุณเน้นที่อ่าแบบใช้ประสิทธิภาพมันจริงๆถ้าคุณขี่มันเป็นจริงๆมันเป็นรถที่ดีมากๆเลยนะ Virtus เนี่ยแต่ผมจะเอาไปผมบอกก่อนนะผมจะไม่เอาไปใส่เกราะนะผมบอกก่อนเลยนะผมไม่เอาไปใส่เกราะนะครับเพราะว่าอ่าผมไม่ค่อยชอบนะครับผมไม่ค่อยชอบถ้ารถในเอเจนซี่ที่เอาใส่เกราะผมก็คิดว่ามีแค่แชมเปี้ยนแหละที่ผมอยากเอาไปใส่นะครับคันอื่นผมก็เฉยๆนะฮะโอเคคันต่อมาเป็น Comet เอส อาร์ คันนี้ผมชอบมากครับถ้าเทียบในบรรดาโรงรถเนี่ยคันนี้ผมให้เป็นอันดับสองเลยนะครับในโรงรถของผมที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าทำไมเพราะว่าผมชอบนะครับ คนอื่นอาจจะชอบ Comet Retro นะครับ Comet ตัวปกติใช่ไหมหรือว่า Comet อาตัว Growler นะครับ หรือว่าแปดหนึ่งหนึ่งนะครับอย่างรุ่นพี่ใหญ่อย่างแปดหนึ่งหนึ่งนะครับแต่ผมจะชอบ Comet เอส อาร์ นะครับในบรรดา Comet นะในเกมนะครับผมชอบ เอส อาร์ ที่สุดนะครับลองมาถึงจะเป็นเรโทรนะครับ โอเคอย่างตามเคยครับผม armor เราไม่แต่งนะครับไปแต่งเบรกกันเลยครับผม ปรับแต่งเบรกครับผม bumper ครับผมโอ้โห bumper ใหญ่ไป โอเค ผมว่ามีประมาณนี้กำลังดีนะครับ ประมาณนี้ละกันนะครับ ข้างหลังเฮ้ยผมว่าก็ดูดีนะ แต่งเลยครับผม แชสซีนะครับผม นี่นะ อยู่ข้างๆนะครับเป็นคีบนะ แต่งไปครับผมไม่แพง engine ครับผมแต่งเลเวลสี่ไปเลยนะครับ คือบางอย่างอะรถที่เราได้ แอล เอส มา มันไม่ได้แต่งให้เรา มันแต่งภายนอกไงเพื่อนๆ แต่งสปอยเลอร์นะครับ แต่งสี แต่งล้อมาให้เรานะครับ แต่มันไม่ได้แต่งพวก อ่า พวกท่อพวกอะไรมาให้เรานะ โอเค ผมก็คิดอยู่นะว่าจะเอาท่อ จริงๆท่อเดิมมันก็สวยมากนะ ดูดิ อันนี้เป็นไทเทเนียมนะครับ ผมใช้เป็นท่อเดิมแล้วกันนะ ท่อเดิมสวยมากเลย หรือไม่ก็อาจจะเป็นท่อนี้นะ เออ อ่า มีมีแบบว่าโป่งออกมาด้วยนะเพื่อนๆ ผมก็แต่งไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค hood ครับผม โอ้ เป็นคาร์บอนไม่เอานะ ผมเอาเป็นอันนี้แล้วกัน ยังไงก็อยากเสียตังค์นะครับ อ่า แต่ไม่แต่งนะครับ ไฟนี่ซีนอนครับผม แล้วก็ไฟใต้ท้องรถผมยังไม่แต่งนะครับ แล้วก็ป้ายทะเบียนครับผม ยังไม่ ยังไม่ได้ไปทำป้ายทะเบียนเลยนะครับ เดี๋ยวไว้จะลองไปทำป้ายทะเบียนดูนะครับ ปึ๊บ สีคู่ อ่า สีคู่ ผมลืมไปนะ สีคู่ก็ไม่มีนะเพื่อน เออ เดี๋ยวค่อยไปลองแต่งสีคู่ดูนะครับ โคเบตสมัยไม่รู้นะ ผมอยากให้เป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวไว้เป็นสีสีคูดีกว่านะ ให้มันเป็นแบบโรงรถให้มันเป็นสีเราคนเดียวเลยนะ ผมว่าสีผมยังไม่แต่งแล้วกันนะ ผมว่านะ เดี๋ยวเราไปทำคูแล้วก็มาแต่งทีเดียวดีกว่า แต่งพวกภายแบบภายนอกนะครับ แล้วก็แต่งพวกแบบว่าของที่มันเพิ่มความแรงรถนะครับ หรือว่า อ่า เนี่ย พวก part ต่างๆไปก่อนแล้วกันนะครับ อู้ สปอยเลอร์เดิมก็สวยแล้วนะ ผมว่านะ ที่เขาให้มานะครับ อุ้ย เป็นสปอยเลอร์ที่แบบมีแค่ มีแค่นี้ด้วยเหรอ อุ้ย เท่อะ ผมเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ อุตส่าห์เขาให้มานะครับ โอเค ผม suspension ครับ นี่เป็นเกียร์นะครับผม เทอร์โบครับผม บับ ล้อครับ อ่า ล้อเป็นของเดิมที่ทำ bug ล้อเป็นสีดำมาเหรอ โอ้โห แจ่มเลยอะ อืม ที่จริงอะผมอยากได้ล้อ เลเวลล้อมากเลยนะ ผมอยากใส่เป็นล้อ บี บี เอส นะครับผม ล้อ บี บี เอส คืออะไรเนี่ยครับผม ในแท็กเลยนะครับ มันต้องใช้เลเวลของ แอล เอส คามิ เก้าสิบห้า นะครับ เวลผมยังไม่ถึงอยากได้ล้อนี้มากนะครับ อยากได้ล้อนี้ใส่ทุกคันเลยอะ เดี๋ยวลองเก็บเงินสักหน่อยนะ ผมว่านะ เก็บเงินดีกว่านะครับ อาจจะยังไม่แต่งแล้วกัน ไอ้พวกล้อเนี่ย อยากได้ล้ออันนั้นนะฮะ ต้องเก็บเลเวล เดี๋ยวผมก็จะเล่นแบบกระหน่ำกระหน่ำเลยอะ เพื่อเอาเลเวลนะฮะ อืม เฮ้ย ล้อ ล้อก็สวยนะ แต่ว่าไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ล้อนะครับ ผมล้อใส่นาทีเดียวเลยทุกคันเลยนะ ใส่เกือบทุกคันเลยดีกว่านะครับ ล้อกันกระสุนนะฮะ ก็ใส่เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนล้อเลย ไอ้โดนยิงได้นะ เอาเพิ่มทีผมเอาไปทำภารกิจไง เดี๋ยวสโมกก็ไว้ตอนเรามีครูดีกว่านะครับ เราก็จะมาใส่ดู พวกกระจกไม่จำเป็นครับผม ก็พอแล้วนะผม แต่งแค่พวก part พวกอะไร ก็อาจจะได้เห็นนะครับผม ผมเอาโคเมต เอส อาร์ นะครับ ไปขี่มากขึ้นนะครับผม เพราะว่าผมชอบนะครับ อันดับหนึ่งทำไมเนี่ยบางคนบอกว่าเอ้ยอาจจะอันดับหนึ่งผมอยู่ไหนนี่ครับผม เอ็ก เอ เลยนะครับก็จะแต่ง เอ็ก เอ ไปด้วยแล้วก็แต่งเสร็จผมว่าจะไว้ที่นี่ก่อนนะครับแต่ว่าพวกสปอร์ตคลาสสิกเนี่ยแต่งเสร็จเดี๋ยวว่าจะเอาไปเก็บนะผมในโรงรถอื่นนะครับอาจจะเป็นเอเจนซี่ก็ได้ที่เราซื้อมานะก็จะแถมโรงรถมาด้วยนะครับเราก็จะว่าจะเอาไปเก็บดูนะครับ เดี๋ยวหรือไม่ก็เดี๋ยวคิดดูก่อนนะตอนแรกผมว่าจะเอ่อเขาเรียกอะไรเอเจนซี่เนี่ยผมว่าจะเก็บเหมือนเดิมนะครับก็เอาไว้เก็บเฟอร์รารี่นะครับคลังเฟอร์รารี่ของผม เดี๋ยวดูก่อนอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะฮะ คาร์บอนไปเลย วันนี้ก็จะมาแต่งรถเหมือนแบบชิวๆนะเพื่อนๆแบบว่าพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับเออแต่งรถกันไปนะ เป็นคนชอบรถเหมือนกันก็เอ่อดูๆกันไปแล้วกันนะครับอาจจะแต่งไม่ถูกใจบ้างก็ไม่แปลกนะเพื่อนเพราะคนเราชอบไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพวกสีเนี่ยผมว่าจะไปแก้อีกทีนึงนะ เพราะว่าแก้ตรงนี้มันยากนะครับยากยากเพราะว่าผมอยากได้สีคูลนะครับแล้วก็อยากได้รอบนี้ผมว่าจะเอาเป็นเอกลักษณ์ของรหัสผมเลยนะครับอยากว่าจะเอาสีอะไรดีอะไรอย่างนี้นะผมว่าจะเอาสีเดียวกันหมดทั้งโรงรถเลยนะ โอ้มีเครื่องทั้ง วี แปด นะครับแล้วก็ วี สิบสอง นะครับผม โอ้สวยมากเลยอะ เอ็ก เอ นะผมจริงๆมันเป็น V มันน่าจะเป็น วี แปด นะ แต่ผมว่าใส่ วี สิบสอง นะครับผมว่าให้มันดูดุหน่อยนะครับใส่สีโครมไปเลย อ่าเป็นฝาครอบเครื่องอะไรพวกนี้นะ ว้าวมีครีบด้วยนะบางบางบางตัวนี่มีครีบด้วยนะครับ โอ้โหอันนี้ก็มีครีบนะ อืมผมว่าใส่นี้ดีกว่านะครับให้มันมีครีบหน่อยผมแบบให้มันไม่อยากให้มันแบบโล่งๆไปหน่อยโอเคท่อโอ้โหสวยมาก แต่ผมว่าท่อ เอ็ก เอ มันควรจะเป็นประมาณสามท่อนี่แหละ หรือไม่ก็อาจจะเป็นอย่างนี้นะเหมือนแมคคาเรนเลย อืมสามท่อแบบอันอันเดิมของผมก็สามท่อนะครับ triple chrome นะครับ โอเคเป็นอันนี้แล้วกันนะ เป็นโครมเลย นี่เป็นกระจังหน้าครับ อยากให้มันมีตาสัญลักษณ์ต่อไปนะเอออาจจะดู เป็นตะแกรง คาร์บอนโครมนะครับ อืม อืม เป็นอันแรกๆดีกว่านะครับอย่างนี้ดีกว่าให้มาดูเป็นโครมนะครับ โอเค ฝากระโปรงครับ อืมประมาณนี้แล้วกันนะครับ อืมอุ้ยผมว่าอันนี้ดีกว่าสองแง่นะครับ double vented นะครับ โอเค ซีนอนครับผม ว้าว เป็น <laughs> อลูมิเนียมนะครับ เอออันนี้ก็สวยนะอันนี้ก็สวยใส่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนสีทีเดียวนะครับบางคนบอกทำไมผมไม่เปลี่ยนสีเดี๋ยวเปลี่ยนสีเดียวเดี๋ยวใช้โคมนะสีเดี๋ยวผมใช้สีโคมเลยนะครับ ล้อเนี่ยล้อเนี่ยเขาอยากเปลี่ยนเป็น บี พี เอส นะ เสียดายนะ นะอันนี้เป็นอ่าสเกิร์ตข้างนะครับ สวยมากสวยมาก เป็นอันเล็กนะ อันนี้แล้วกันนะครับ custom ขึ้นมา suspension ต่ำสุดเลย โอเคเกียร์ครับผม เทอร์โบ ล้อผม ล้อเนี่ย คือจริงๆผมว่าแต่งจะสวยกว่านะ ล้อเดิม แปลกมากเลยนะ ปกติคันอื่นๆเนี่ยผมจะอยากแต่ง อ่าเขาเรียกอะไร อยากแต่ง อ่า ไม่อยากแต่งล้อนะ อยากให้มันคงความเป็นเดิมไว้นะ แต่ เอ็ก เอ นี่คือผมอยากเปลี่ยนล้อมากนะครับ <laughs> อยากเปลี่ยนมากนะครับ จะใช้เป็นล้ออันเดิมนะครับ ใช้เป็นล้ออันเดิมชั่วคราวไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะได้ล้อนะ คันนี้ผมอยากแต่งล้อนะ อืม เอ๊ะ ไม่มีล้อที่อยากได้นะครับ อยู่ไหนเนาะ อาจจะอยู่ใน ไอ เอ็น ก็ได้ โอเค ล้อ ล้อ ล้อนี้แล้วกันนะครับ ผมอยากได้ล้อนี้นะครับผม เปลอหกหมื่น โอ้ย สีโครมด้วยนะครับ แพงหน่อยนะ มีหน้ายางนะครับ ไม่แต่งนะครับ ล้อกันกระสุนใส่ไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวน่าจะได้เอาไปทำภารกิจกันนะครับ แต่มุกก็ยังไม่ใส่นะครับ วินโดว์ก็ไม่ต้องใส่ เดี๋ยวไว้ใส่สีโคร เอาไว้ใส่สีครูนะครับ แล้วก็ไฟใต้ท้องรถด้วยกันนะ เป็นสีครูนะครับผม โอเคผมก็เรียบร้อยสองคันนะครับ ก็เป็นสองคันที่ผมน่าจะเอาไปขี่คันอื่นๆน่าจะเป็นเอาไว้เก็บนะครับ อาจจะไอ้สองคันนี้อาจจะไปขี่บ้างนะครับ แต่ว่าจะเน้นเก็บซะเป็นส่วนใหญ่นะ อย่างกาลาโดกับเมอร์เชลโก้นะครับ ก็เดี๋ยวสลับตำแหน่งไว้ก่อนละกันนะครับ เป็นรถที่เอาไว้ทำงาน อ่า เอาไว้ใช้นะผม ก็คัน คันไหนเอาไปเก็บก็จะส่วนใหญ่ไว้ฝั่งขวาละกันนะครับ อืม แต่งประมาณนี้ละกันนะครับ คันที่เหลือนี่ คันที่คนเห็นว่าอยู่ฝั่งซ้ายน่าจะเอาไว้ใช้ก่อนนะ อย่างวัตถุที่ผมว่า คือมันเป็นรถที่ออกตัวค่อนข้างไวไง ก็เก็บไว้ใช้ก่อนนะครับ อย่างน้อยก็ยังพอใช้ได้นะครับในเมืองนะครับ อันข้างขวานี่ อ่า หกคันนี้เนี่ยน่าจะเก็บหมดนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเอาไว้เราไปเก็บกันรอบนอกดีกว่านะครับ เดี๋ยวไม่งั้นจะเสียเวลาแบบข้ามไปข้ามมา เพราะมันเสียเวลามากนะ เวลาย้ายลงรถเนี่ย โอเคผม วันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นการมาช้อปปิ้งรถให้ดูแล้วมากกว่านะเพื่อน เพราะว่าบางคนนี่ก็อยากเห็นผมทำภารกิจแย่นะ ผมก็อยากลงให้ดูแย่แล้วนะผม โอเคผม ใครที่ดูคลิปนี้จบก็น่าจะต่อไปก็น่าจะเป็นอ่าอัปเดตแล้วนั้นเพื่อน เดี๋ยวผมทำคลิปอัปเดตแน่นอนครับผม โอเคผมถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อน อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถเม้นบอกไว้ได้เลยนะครับ บางอันอาจจะยังไม่ได้จัดให้เพราะว่ายังไม่ถึงคิวของคุณแค่นั้นเองนะครับ อาจจะยังไม่ถึงคิวของคุณ หรือบางอันผมไม่มีข้อมูลผมก็จะไม่ตอบนะครับ หรือบางอันนะครับผมก็รู้อยู่แล้วบ้าง หรือว่าบางอันนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคนบางคนที่ไปช่วยตอบในคอมเมนต์ให้นะครับผม โอเคผมไปเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม เจอกันครับ